สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ครับเสาร์วันพฤหัสที่2ครับพี่น้องครับมิถุนายนนะครับ2565พี่นะครับตอนนี้มันอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้าน สมสนุกครับอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามพี่น้องครับ ผู้ใดนะครับมีปัญหาเรื่องระบบสืบพันธุ์ของงัวควายพี่น้องครับต้องการให้มันกับสัตว์ชัดเจนผสมติดง่ายระเบิดโครงสร้างให้มันกินอาหารดีขึ้นผมขาย CK Ford Mix ครับ ถุงหนึ่ง390 บาทพร้อมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางครับผู้ใดสนใจกับเบอร์โทรครับ 081 354 7077 ไปเบิ่งราคางัวพี่น้องเป็นไงครับ
อาหารวัวตานายฮ้อย กินดี โตไว กำไรงาม เร่งเม็ดสีแดงจนแสบตา สนใจโทร 0857441016 ค่ะ
เอาพี่น้องครับวันนี้ตลาดนัดคึกคืนครับหลังจากหวยออกพอเสียงบอกเลข902ครับ
เออ
หมูหันถืออยู่ 7,000 ครับบอกซื้อๆ
โอ้ โอ้
โทรหาแล้วเราบอกว่าเราไปหากินนักสีถาดมาตรงนี้ครับ มื้อนี้มาตัวพอมื้อนี้
กล้วยแม่หนึ่งครับ
อันนี้แม่ลูกตัวผูเนาะอันตัวผูตัวแม่นี่พ่อตัวแม่หัวโลน
ตัวเมียครับตัวเมีย
เจ้าบาทพ่อตัวสิ
เปิดไว้6 หาครับ
6 หาเนาะ ลูกมันน่ะจะมีเลือดของชาโลเล่เนาะพ่อเนาะมันบ่
ครับครับเขาเสื่องเขาทับเท่าเล่ล่ะ
เขา ทับชาโลเล่ไว้นะพ่อเนาะ
ครับผม
เจ้าบาทละพ่อตัวนี้
เปิดไว้6 หาครับ
แม่ลูกคุณนี่ห้องไว้65,000 บาทนะพ่อเนาะ
ครับผม
แม่ทองว่างนะพ่อ
ครับว่างครับว่าง
เป็นงัวบามันหัวโลนพี่นะครับนะไปเขาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ลูกเป็นชาโลเล่นะครับตัวแม่พี่น้องครับ เขาเอิ้นว่าเล่มันพี่น้องครับ ปะตัวต่อไปพ่อตัวไหน
กล้วยครับกล้วย
ตัวอ้วนนี่พ่อ
ครับ
จะบาทละพ่อตัวสี่คืออ้วนเลยพ่อ
เปิดไว้70ครับ
70,000 บาทนะพ่อเนาะ
ครับ
ทองว่างพ่อไหนตัวนี้
บ่ท่านได้ตรวจทองเลยครับแต่ทับแล้วล่ะ
พระในตัวทองเนาะ
ครับ
แต่ว่างทับแล้วนะครับตัวนี้นะครับ
สูง
ราคาพ่อ
ฮะ
ราคาอะไรกับพ่อ
เปิดไว้70ครับ
70เนาะมันสูงเลยพ่อข้างหน้าเนี่ย
สูง138ครับ
138เนาะนะครับตัวนี้สูง138ประมาณบวกลบได้ครับตัวนี้ครับ เมื่อเดี๋ยวนะพ่อเนาะ
หมดแล้วครับหมดแล้ว
เอาเบอร์ติดต่อนะครับ
062
062
104
104
8656
8656
พอคำจันทร์ครับ
พ่อเนี่ยครับพ่อคำจันทร์ครับขอบคุณครับพ่อ
เปิด
<laughs> ตึกเลขที่พ่อนะครับ ไปสีถาดเพิ่นว่า สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
วันนี้พ่อคือมาขายควายพ่อนี่คือเสาเลี้ยงงัวเหรอเตี๋ย
เลี้ยงอยู่ครับ
เลี้ยงอยู่
ครับ
แต่ว่าควายไปไกลก็งัว
ครับ
ตามกระแสเนาะพ่อ
ครับผม
เอามาตัวบุนี่
เอามาตัวเดียวนี่ครับตัวแม่ ท้อง
ตัวนี้
4 เดือน
ตรวจทองให้พ่อตัวนี้
ตรวจแล้วครับตรวจอัลตราซาวด์เรียบร้อย
อันดับซักเรียบร้อยแล้ว
ท้องเก่าเจริญ4 เดือน
อันดับสาวแล้วสูงเท่าไหร่พ่อควายตัวนี้
138ครับ
138เนาะ
ครับ
ราคา
ราคา 82,000
82,000 บาท
ครับ
ตัวนี้ 82,000 บาทนะพ่อเนาะ
ครับผม
ประกันทองเนาะ
ประกันทองครับ
บ่ทองคืนเงิน
ครับผม
เอาเบอร์ติดต่อหน่อยพ่อ
080
080
004
004
9321
9321พอยังครับ
พ่อห้อยร้อย
ห้อยร้อยนะครับเนาะ
ครับผม
นะครับ เอาสวัสดีครับไอ้ เป็นไดมือนี่คือว่าสิได้ไปเวียดนามแล้วโอ้ยผมรอเล่นเด้อ
ใจบ่แข็งพอ
ใจว่าแข็งพอ เอาเป็นยังไงคือสิได้ มีความจำเป็นตรงไหนขายนายตัวนี้เนาะมันบ่ ตาวารีต้นมันบ่ตัวนี้
แม่น
ตัวนี้ชื่ออะไรพี่ตัวนี้
ตัวนี้แหละครับเพชรบรบือ
เห็ดบอระบือลูกตัวได้เนาะไอ้
ลูกแสนบรรณาครับ
อ่ะนะครับตัวนี้นะครับอายุ
2 ปี 4 เดือน
2 ปี 4 เดือนนะครับสูงเท่าไหร่ไอ้ตัวนี้
ตอนนี้149บวกครับ
110 กว่าบวกเนาะตัวนี้นะครับเพชรบรบือครับ ตัวนี้นะครับ เกิดถือว่าโครงสร้างสมส่วนหน้าตารอเนาะมือนี้นะผมไปศึกษากฎหมายพรบ ไอ้ไม่แล้วนะครับเพราะว่าถ้าเราถ่ายคลิปไม่เกิดความเสียหายไม่สามารถฟ้องเราได้นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้คือเกิดประโยชน์ในไอ้นะครับเนาะ <laughs> ไหวฟังกันซื้อเดี๋ยวสิว่าฟ้องงูหันนะพี่น้องครับผมไปอ่านกฎหมายมาแล้วนะครับตัวนี้นะครับบัตรไอ้ตัวนี้
คือคันอยากได้ไปเลี้ยงมาคุยกันอยู่คอกได้เลยครับ
จะได้ไปเรียกไปคุยกับยูของเลย
แม่นครับ คือคุ้มฝูงได้เราก็ผสมเร็วครับขึ้นทับเก่งครับ
เนาะคือห้องใหม่200,000ได้อีหลีมาบอกกัน
แม่นครับ
นะครับเพราะว่านี่คือบ่อยากขายให้เวียดนาม นะครับบ่อยากให้เป็นลูกสิ้นเนาะอยากให้เป็นควายพอพันธุ์รอๆนะครับพอพันธุกรรมเขาดีอัตลักษณ์เขาได้นะครับตัวนี้นะครับ หูเนาะไอ้เนาะ
แม่นเชื่องเด็กน้อยก็ขี่ได้จับได้
เด็กน้อยขี้ได้เนาะไอ้เนาะเอาเบอร์ติดต่อเนี่ยไอ้
098
098
184
184
2270ครับ
2270ไอ้ธนาทิพย์เนาะ
ครับผม
เฮ็ดอย่างนี้ไอ้เอาโฆษณาของในหาได้งานอีก
ก็มีรถรับส่งวัวควายครับทั่วประเทศครับ
ครับ
เดี๋ยววันที่11นี้เจอกันที่อยู่ตะการพืชผล
ไปยังเนาะครับไอ้
งานประกวดครับ
11 สิฮอนนี่
11แมนครับ
ประกวดงัวควายนี่เนาะไอ้เนาะ
แมนวันที่10ประกวดวัวบามันลูกผสม11ประกวดควายงาม
โอ้ไอ้เอาไปเวฟตัวนี่
ของง่ายจะเอาของเฮียแม่นไปครับเฮียแม่นเพิ่นติดต่อรถไว้
อ๋อตัวไอ้ควายเผือกตัวละ1,200,000คนนั้นเตี๋ย
ครับของเฮียแม่นลูกชิ้นนะ
นะครับ
ครับ
ไอ้ไปเบิ้งผมเนี่ยเป็นเอาไปบ่ อยู่บ้านผมอ่ะว่าเป็นดาวเขาประกวดเจ้าตัวบ่
ครับครับเดี๋ยวว่าเดี๋ยว
ผมสิห้าไอ้เดี๋ยวค่าน้ำมันรถพอตัวหนึ่งสองตัว
<laughs> ครับครับ
<laughs> ไปเบิ้งกันได้ว่าเป็นไอ้จุงประกวดได้บ่
ได้เดี๋ยวเข้าไปหา
ครับมือในไอ้ว่างขอยเบิ้งผมเนี่ย
ครับ
<coughs> มาได้เสนอครับพังนี่ครับ
ว่าแม่มันมาขายไหมครับ
เอามาตัวครับ
เอามาสองตัวขายไปแล้วตัวหนึ่งครับ
ไอ้อายุปีนี้ขึ้น
อายุ30แล้วครับ
ว่ามัน18ไหม โอ้นะครับเอามา3ตัวแล้วตัวหนึ่ง
เอามาสองครับเหลือตัวหนึ่งครับ
เอานี่ผสมตัวได้ไปไอ้ตัวนี้
อันนี้ผสมไอ้ดอกบาไปครับ
ด็อกว่า
ต้องได้ที่เดือนนี่แหละครับ
ทองชื่อเดือนเป็นพรนอกไว้ภาษาอังกฤษนั่นบ่
ครับ
จะบาทอะไรตัวนี้
ตัวนี้ห้องไว้50,000ครับ
อันตราซาวด์หรือไงเนาะ
แม่นครับตรวจแล้วเรียบร้อยครับ
ตรวจทองเรียบร้อยนะห้องไว้หามือหน่อยเนาะ แยกเพศไว้หนึ่งที่ไหน
บ่ได้แยกครับ
ไว้แยกเพศเนาะเอามีเบอร์ติดต่อไป
064ครับ
064
979
979
0683ครับ
0683อะไรครับไอ้นี่ซื้อหยัง
ซื้อต่อครับ
อยู่บ้านไอ้
อยู่ทางขอนแก่นพุ่นครับ
โอ้ อันนี้น้องไซส์ครับนี่
แม่นกับหลานครับ
ตีว่ามันลูกไซส์ <laughs> เพราะฉะนั้นโอ้ไอ้30บ่ได้นี่
ครับ30 ปีบริบูรณ์ครับ
โอ้บ่เข่าบ่เถ่าผมก็หน้าเถ่าใส่ซะนะเอาผมไปต่อก่อนขอบคุณครับ เอาสวัสดีครับไอ้ เอามาตัวครับมื้อนี้
ขายตัวเถิกแล้ว
ขายตัวเถิกแล้ว
ตัวแม่แมน
ตัวผูค่าดีไว้ตัวนี้
โอ้ลงผักตัวก็เถอะ
ลงคักกันไว้
แมน
จะบาทอะไรตรงสิ
46ครับ
46
แมน
46,000 บาทนะพอเนาะ อ่ะ46,000 บาท ถือว่าโค้งสร้างดีกระดูกดีครับพี่น้องครับเป็นงบโบให้เขาแล้วครับตัวนี้นะครับหางกระเงี้ยวดีครับ
ฮะ ทุนของเนาะ
เนาะนะครับ
รับประกันตำหนิครับ
ประกันตำนี้นะครับ
ครับ
ส่งสุดหน่อยเนาะผมมีเนาะ
ครับบ่มีครับรับประกันตำหนิแม่น
แต่ว่า ผมว่างวตัวนี้โค้งสร้างดี
เง่ามันเป็นตัวเง่าตัวเทียง
กระดูกใหญ่
แม่น
เพิ่มพอที่มันเนื้อหนาๆเอาเนาะพออายเนาะ
แม่นแม่นเอาตัวขาบึกบึกใส่
เอา ขาบึกๆเนื้อหนาๆเอาตัวต่อไปได้ตัวนี้ได้จักบาทครับตัวนี้
ตัวนั้นเพิ่นห้อง30ของพ่อใหญ่เพิ่นห้อง30,000กว่าครับ35,000เท่าไหร่
35,000ท้องว่าง
ห้องว่างแม่น
ท้องไอ้ตัวนี้ครับตัวนี้หมดไป
ของผมตัวดำขายแล้ว
ขายแล้วเนาะนะครับตัวนี้มันฝากขาย35,000นะไอ้มันบ่
ครับ พ่อแม่จาม
35,000 บาท เอาเบอร์ติดต่อนะครับ
089
089
011
011
8169
8169
จอยครับ
ไอ้จอยเนาะ
ครับครับ
เสียดายเนาะตอนค่อยได้ราคางวดได้ราคาแสนผมบ่ขาย <laughs> แล้วตอนนี้ขายมาได้แล้ว
ว่ามวนคือมือลำปีคือเรื่องไม้
มาแล้วครับเดี๋ยวคำพันตัวนี้ครับลำปีให้ผู้ใดว่าได้ฉีดวัคซีนต้องฉีดนะครับปีละเทือนะครับตัวใดงัวหน่อยต้องเฝ้าฉีดพร้อมเพราะว่านั่นมันเป็นแล้วมันอันตรายงัวหน่อย งัวตัวใหญ่เป็นกับบ่หนักปานใดแต่งัวหน่อยเป็นมันตาย
ภูมิต้านทานมันบ่หลาย
เอามาตัวครับไอ้มือนี่ เป็นเอาอยู่ครับตัวนี้
เอานำกันให้เขาซื้อง่ายเขา
ไอ้ซื้อแล้วเตี๋ย
ซื้อแล้วครับ
มาวันนี้ขายนี่ซื้อแล้วก็ขายวิธีได้ห้อย
ครับซื้อแล้วขายแล้ว
ฮะซื้อแล้วขายแล้ว
ครับ
ได้กำไรบาทวันนี้
โอ้ยได้รายวัน
รายวัน
ครับ ที่ละหาแล้วเขาเด้
แมนไหมครับเบิดแล้วบ่ตัวนี้ว่าไอ้เบิดไป
แมนครับ หมดแล้วครับ
ฮะ
เหลือแต่งัวจำแลก
ใส่ ผมไอ้ขอเบิ่งกระเป๋าได้บ่
เบิ่งอะไรอยู่ข้างนอกมีแต่บักกันวินดอกนี่เนี่ย
ต้องการบริการบ่
ว่าได้เรื่องมันสิดอกหมูหันเอ้ย
เลี้ยงเท่าละหมื่นสองหมื่น
บ่ถึงขาดน้อยๆ
<laughs> สะออนอาชีพนายห้อย เอาสวัสดีครับคุณแม่ สวัสดีครับพ่อ ของพ่อได้เนี่ยพ่อตัวนี้
เขาเสียวีวะ
คนขายบ่
ขายบ่
ขายไปนี่ครับคนคือหลายแท้
เขาจะขาย ต่อกันอยู่เนี่ย
ผู้นี้ต่อหรือผู้ใดต่อ ผู้นี้
ผู้พี่ละ
อันนี้ผู้ขายอันนี้ผู้ซื้ออันนี้ผู้ขน
บ่พูดแนะนำมือซื้อ
โอ้ผู้รับจ้างแก
ครับผมรับจ้างแก้สิดอก
เอาพ่อ
มาหาซื้อ
เดี๋ยวผมขอสัมภาษณ์เนี่ย
สัมผัส
พอตามเห็นพอตาสองสามรอบสี่ห้ารอบแล้วเป็นอะไรเห็นมีถือตาตัวไปมื่อนี่
ก็ นี่แม่ลูกนี่ล่ะ ตลาดเฮาเนี่ยสีคล้ายๆกับหมูว่าเพิ่นว่า
แม่นเนาะครับ
แมน
หมออื่นมันหลายแต่มันถึงมุนๆเดี๋ยวพ่อ
ราคาก็พอฟัง มันขันไปจักน้องกรุงกับมุนมุนขันบ้านหันจักหมู่บ้านนี่ก็โก้ดี
ครับ
เห็น
อันนี้ตลาดนี่ซื้อขายได้ไหมพ่อ
แม่นี่ก็แม่หมูหันได้ได้ นั่นอยู่
ครับ
ที่ไหน
วันนี้พ่อตาเวลาเบิ้งงัวเบิ้งไหนเวลาเบิ้งเวลาซื้อขายเนี่ยเวลาพ่อเป็นผู้เฒ่าโบราณเนี่ย
อาศัยเจ้าของงัวน่ะซื่อสัตย์จังดี
แม่นป่ะครับ
แม่น บ่ตัวคือพอเสียงเนี่ย พอเสียงไปกับหมูหันนี่โอ้ยบ่ต้องมวนขนาด
<laughs> พ่อต่อไป
เล่ากระดังย้อนหมูหันน่ะ
ผมเซตแอปอันนี้พ่อผมเซตแอปอันเวลาถ่ายรูปปุ๊บเนี่ยที่บอกว่าตัวจะเปอร์เซ็นต์ทั้งหัวมันจะซีขึ้นมาว่าผู้นี้ตัวจะเปอร์เซ็นต์ <laughs>
ไปต่ออยู่พุ่นแล้ว
เวลาเอากล่องสาดใส่เนี่ยเห็นหน้าผู้นี้ตัวจะเปอร์เซ็นต์ นะครับ <laughs> ได้บาทพ่อตัวนี้
ผมผ่านไป77,000ครับ
77,000
ครับ
ต่อได้หลายป่ะพ่อ
ต่อได้แน่ครับ
ต่อได้เนี่ย
ครับแม่ท้องเดือนหนึ่ง
นะฮะ แม่ท้องเดือนหนึ่งแล้ว
สมโตครับ
แต่ว่าในตัวท้องเนาะแม่มันนี่เนาะ
ครับครับ
แต่ว่าลูกมันนี่ตัวแมนป่ะครับ
ลูกแม่ครับ ลูกล็อกกี้ ลูกล็อกกี้ครับ
ลูกล็อกกี้
มีใบมีหลอด
เนี่ยแมวน่ะ
ลูกมันมีใบมีหลอดพ่อ ครับ
เอาลูกงามอยู่ตัวนี้นะครับ
งาม
เอาเบอร์ติดต่อหน่อยพ่อ
088
088
469
469
9307ครับ
9307เนาะครับเนาะพ่อยังครับนี่
ครับ ห้อยวีครับ
หอยวิ
ห้อยวีบ่ตัวคือห้อยเสียงครับ
<laughs>
ไม่มีบ้านไหนเนี่ย
บางฝางครับ
บอก
เอ้าสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
มาตัวครับมื้อนี้
มื้อนี้บ่ได้เอามาครับผม
พ่อผมขออยากสัมภาษณ์เนี่ย พ่อกำลังมีความรักเตี๋ย
ยากครับบ่มีหลายปีอะไร
<laughs>
ซื้อเสียครับซื้อรองเท้าบูทซื้อคนละเทือ
เป็นวางสั่งพ่อ
ครับซื้อคนละเทือมันก็เลยบ่เกิดว่ามันสีเดียวกัน
แม่นวะครับ
ครับ
สีเดียวกันคือสีชมพูนะพ่อเนาะเป็นตัวแทนความรักพ่อนะครับ
บัตรซื้อรองเท้าบูทมาแล้วเจ้าควายหูจักว่าเสียสีชมพู
<laughs> ขายมาได้พอมือนี่
ขายเบิดแล้ว
หมดแล้ว มือนี่ขายดีพอในมือนี่
พ่อสำหรับพ่อขายดีครับคนนี้
มือนี่เขาบอกพ่อขายดี
ก็เอากำไรหลายเพิ่นเอากำไรตัวละ500 600ก็เลยพอได้
โอ้ แม่นป่ะครับ
รวมเบ็ดเสร็จแล้วได้7,000
ว้า
มันหลายตัวมันหลายตัว
ซ้ำผมเลขกันมือถือ
ตัวนั้นบอกเสียงแล้ว
ขอซ้ำผมซื้อเลขกัน100 คูณ 100 902พันนะ
แม่น
ผมมาซื้อแต่ยังไม่คุ้มซื้อ
สายออกเสียงบอกเลย902ถึง
บอกเดาๆตะวันถือ
ถือก็ดีครับมาตัวครับวันนี้ครับเสีย
มา นี่แหละครับ
ถ่ายคลิปได้บ่นี่
ได้ครับได้
เอาได้เนาะขออนุญาตก่อนเด้อนี่วันนี้นะครับเพื่อประโยชน์นะครับแม่ลูกตัวผู้เนาะ
ครับ
จะบาทครับคมนี่
70,000
ทองว่าง
ว่างครับ
ผสมได้10กว่ามือนะครับเนาะ ตัวนี้นะครับ ผสมเกี๊ยวสันหนึ่งกว่า10มือ
ครับ
ฉีดยาลุงไว้หน่อยเนาะ
จ้อยครับลูกดูดนม
มันนั่นลูกตัวใหญ่ดูดนมก็เลยสูบไปหลายนะครับ
ลูกแรกครับลูกแรก
ลูกแรกแล้วมันตัวนี้ ตัวต่อไปตัวไหนครับ
คุณครับแม่ลูก
เดี๋ยวตัวนี้ตัวผู้ปะให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวอาศิระออกตำรวจมาเป็นนายหวานพวกตัวนี้แหละ <laughs> บอกออกว่าแล้วปุ๊บมาได้ขายของกันดิ จะบาทครับผมนี่
คมนี่83,000ครับ
เอาตะดูกได้บ่เนาะ
ดูงาม
83,000 บาทลูกกระดูกง่ายครับเนาะนะครับแล้วก็สีดีครับตัวนี้ครับลูกตัวใดนี่
อันนี้พระหนุจากน้ำเพิ่นครับ
บ่หูจักว่าเป็นยังนะตัวนี้ลูกตัวเล็กกับซามันแต่มันงามเอาไปต่อยอดเอานะพี่น้องตัวนี้นะครับถือว่า เนื้อหนังมาแต่น้อยนะครับแล้วก็เป็นงัวโบดพร้อมตัวนี้นะครับ โครงสร้างดีครับมาเกินแม่เป็นงัวโบดพร้อมเนาะ ราคาเท่าไหร่นะครับ
83,000ครับ
83,000 บาทขอเบอร์โทรนะครับ
090ครับ
090
816
8นะครับ
816
816
1817
1817นะครับน้องยังครับเนี่ย
อาร์ตครับ
เสียอาร์ตนะครับเอิญน้องว่าได้ต้องเอิญเสีย <laughs> เอามาตัวพอมือนี่
บ่ได้ยังมากว่า
ไม่ได้เอามานะครับ เราผมยังต่อก่อน อันนี้เฮียงกันครับคือสวัสดีครับคือมุ่งหลายเห็นนอทั้งนี้ครับ
โอ้เบิ่งง่วง มุ้งก็ว่างามก็ว่าขายแล้วนี่แหละครับ
ขายแล้ว
ขายแล้วบ่ต้องขายก็ได้
อันนี้มาซื้อป่ะครับ
อันผมขายให้เพิ่นครับ
ขายผู้ใดครับ
ขายให้เสร็จแล้วแต่พอเราไปทางไหนบุ
โอ้บ่หูเนาะ แต่มันไม่อยากไปหมออื่นมันเลยไห้แล้วนี่เนาะ
บ่ให้บ่ให้
ฮะ แมงวันตอมตานะครับ เอา ครับพ่อ สวัสดีครับแม่กี้ครับ เป็นยังไงแม่มือนี่ช่วงนี้
เมื่อช่วงนี้ขายยากๆจ้ะ
โทษนะครับคุณแม่ คือทอนแม่หลายหลาย
เออ
ว่าเห็นแม่เทีย
เออเห็นอยู่จ้าในสนามแม่ก็
เห็นอยู่แต่บ่ไทยเทียดิ
เออแม่ก็หาซื้อบ่ค่อยขายดอกเพราะว่าทั้งซื้อทั้งขายเนาะ
ครับอันแม่ผมถามได้นี่ราคาง้อผูในแม่ทุ่งมือนี่
เนี่ยมันถือตัวนี้28,500นี่แตะกอมัน30,000พุ่นเด้นี่
ฮะ28,500 บาท
เออเนี่ยแตะกอมันอยู่30,000อย่างว่าตัวเนี่ย
เอา มาราคาสินคือ320คือเก่าสนะ
บ่รู้คือกันเนี่ยแต่ว่ามันถือก็ขายไปตามถือนั่นล่ะมันแพงก็ขายตามแพง
แม่นปะครับ โอ้
อย่างว่าเรา
น้ำมันแพง
อืม
นะครับของแพงมาม่าแพงแต่ว่างัวถือก
เออ เออ
มันก็เป็นสั่นแม่
นี่ล่ะ28,500
ไอ้ตั้งแต่ไก่โค้งไก่ตะกี้14 บาทนี่ก็29 บาท
เออพูดล่ะ
ตั้งแต่ไข่แผงละ100นี่ก็165 บาท
แม่น
บัดนี้งัวจากนั้นราคา30,000 กว่าบาทนั่นแม่ที่กินเนาะ 35,000 เหลือ
ลงมาบัดนี้ลงมาบัดนี้
28,500 บาท
แม่น
แม่สิขายราคานี่
แม่น
ได้วางสิขายเขาต่ออีกมั้ยแม่
ว่าฉันเพิ่น8,000เนี่ย
เสริมบน8,000 นั่นแม่
เออบ่เอาพอ500
เอาเบอร์ติดต่อได้ครับคุณแม่
087
087
639
639
2838
2838เพื่อต้องการแม่กี่หางง้อไห้โทรหาได้แม่เด้อ เอาบ่ควรแล้วครับคุณแม่ ครับมาแล้วครับมาแล้ว
ตัวนี้แต่งตัวร้อนๆอยากออกกล้องอยู่
แม่น้องพ่อมาจากบ้านไหนพ่อนี่
มาจากเปื่อยน้อยน้องนกเขียน
โอ้ อันนี้เป็นแม่ลูกพ่อตัวนี้
แม่นแม่ลูกแม่ลูกลูกแรก
อันนี้แฟนพ่อป่ะนี่
แมนแมนแมน
โอ้ปกติให้ได้แฟนออกวันนี้พอที่ออกเองเลย
มือนี้แต่งตัวรอว่ะ
มื้อนี้แต่งตัวรอ เอานะครับ
อ้าว
แม่ผสมไม่พอแม่มันนี่
แม่นี่เขาว่าทับอะไรเพราะท่านรอบ
ครับท่านในพานรอบ
นี่
อันนี้ลูกมันตัวผู้ตัวแม่พ่อ
ตัวแม่ตัวแม่
มันเป็นลูกของจริงของปลอมนี่พ่อมันคือ
ตัวลูก ของแท้100%
แม่คือกระดูกน้อยๆหนึ่งลูกคือกระดูกใหญ่แท้
โอ้มันก็สายพัฒนาเนาะ
แม่นว่าพ่อพัฒนาไปแล้วเนาะ
ทับไปดีเท่าใด
จะบาทละพ่อคมนี่
แม็ก77
แม็ก77 77,000 บาท ทันแยกกับตัวละ30,000 กว่าบาทนั่นเนาะพ่อ
โอ้ตัวนี้เขาให้9,000อยู่แต่บ่รู้มันน่ะ
39,000แล้วลูกมันน่ะ เอาพี่น้องครับลูกมันเขาให้39,000แล้วแต่ลูกมันโค้งสั่งดีตัวนี้นะครับกระดูกใหญ่นะครับ
เกิน แม่หลายครับลูกกับลูกตัวแรก
เกินแม่หลาย เนาะ
สร้างเขางาม
โค้งสั่งของงาม ครับ เอาเบอร์ติดต่อนะครับคุณพ่อ
เบิ่งง่ายลูกแรก 089
089
241
241
8749
8749พ่อยังครับ
ราคานี่ต่อรองได้ขันว่าไกลส่ง
ส่งฟรี พ่อเสียงครับพ่อ
แม่สมพรเอารถจังไง
แม่สมพรนะครับเนาะโอ้พ่อรอนะสมพรได้เมียงาม หุ่นก็ดีได้อายุหลายแล้วนะเมียก็ได้ครับ เอาพ่อเป็นหอบหือเตี่ย
ครับผม
ป้าคือเก่งแท้ผมคือหูเนาะ
โอ้ยคือหัวจักเจ้านายก็ได้เนาะ
อันซ้ายตาผมซ่อนแล่นตะพ่อ
ครับผมครับผมบ่เป็นหยังครับ บ่เป็นหยัง
<laughs> บอย
ก็ว่าเห็นอยู่นี่เห็นอยู่แล้วเจ้านายเห็นอยู่แล้วแม่โอ้ย
<laughs> มันต้องพกไว้พ่อฉุกเฉิน
อยู่ในติ๊กต็อกนี่เสียงหัวลูกสาวไว้ว้าย
ครับผมครับผม
แม่นเนาะพ่อ
หัวดีแท้วะเนี่ย
ครับ
แม่ลูกตัวผู้
ครับผม
ลูกมันตัวใดพ่อขึ้นไงเถอะ
ลูกมันตัวไหนเนาะบ้านนี้ผมลืมมาเบอร์แล้วครับตัวบ่ครับ
ตัวใดกับซามันเป็นตัวผู้เนาะ
แต่ว่าแม่มันท้องแล้วเด้อครับ
แต่ว่า แม่ผสมตัวใดพ่อแม่มันเนี่ย
อะไรครับ
แม่มันผสมตัวใดไปพ่อ
นั่นเด้นี่เจ้านายนั่น
มันคือใบไงเถอะครับ
กับมันเขาให้มากสั่นครับ
อ่านว่าไงนี่พ่อ
แม่นครับ
ภาษาอังกฤษอ่านบ่ออกนี่ Big Show แม่นบ่อ่านออกถือบ่ สิแม่นตัวเนาะ Big Show ภาษาอังกฤษภาษาไทยอันแต่ว่าอ่านออกอยู่พ่อ
แม่นครับ
จักเดือนละพ่อผสมไว้นี่
4 เดือนครับ
4 เดือน
ครับผม
ตรวจทองไม่พอนี่
ตรวจอีกก็ได้อีกครับ
ตรวจอีกได้อีก
ไม่เป็นอย่างครับ
จักบาทพ่อคมนี่
ตอนนี้บอกเปิดไว้กระ130,000นะครับ
เปิดไป130,000
พร้อมส่งครับ
พร้อมส่ง
ครับผม
ฟรี
ส่งฟรีครับ
นะครับ
เชียงรายไปครับ
ไปพ่อ
มีครับมีผู้ไปให้ครับ
สงขลาเด้
แม่นครับ
สงขลากับไปบ่
แม่นครับ
ไปหมดเลย
ไปได้ครับ อุ้ยสงขลาว่าไปดอกไกล
<laughs>
<laughs> ย่าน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 
มันได้ลูกตัวพ่อหมดตัวนี้
ครับ อะไรครับ
มันได้ลูกตัวแล้วครับ
ได้ลูกตัวเดียวครับ ตัวที่สองค่าทองครับ
ลูก ลูกสองขาทองนะพ่อเนาะ
ครับผม
130,000 บาท
ครับ
โอ้ลูกมันให้มันตัวเมีย
พร้อมส่งครับ
ให้มันตัวเมียเงินไว้ใส่พ่อนี่
ตัวแม่ก็มันสิบ่มันเปียเขา200,000กว่าบ่ครับ
บ่เอาเบอร์ติดต่อได้พ่อ
098
098
567
567
2030
2030
พอตุ้ยบ้านผู้ดินครับ
พ่อผมถามในวันจันทร์วันพุธนี้ยังมีตลาดนัดอยู่บ่พ่อ
มีอยู่ครับ
มีคนออก10 คนบ่
หลายกว่าหันเยอะจน <laughs>
สมาสำนีบ่พ่อ
ก็บ่หลายกว่านี้ดอกครับ
เป็นแต่ผมไปแพมพันบ่
ไปได้อยู่ครับ
บ่บ้านผมไปอยู่หันห้างมัน 4-5-6 โล
ครับผม ครับ
มันอยู่ในพอตลาดนัดอ่ะ
เลยบ้านหัวหน้าเขามาพี่เจ้านายเขามาพี่มาทางบ้านโคกกอพี่แหม
ครับ
ไปได้เรียกบ้านโคกกอเขาสิเรียกเขาบ้านค่ายสมศรีครับ
จะกิโลพอเลยจากหัน
จากหันประมาณถึงโลสมบ่
โอ้ที่หนทางโหแล้วผมไปหากินเพชรหันอยู่พ่อ
แต่ประมาณนี้แหละ ครับผมครับผม
บ้านหนองคล้องไปกับแม่นั่นพอเนาะ
แม่นครับผม
เอากับสมบัติผมตัวนี้
ครับครับครับสมบัติเจ้าสมบัติเจ้านายแล้วครับ
ห้อยพ่อนะผมไปเปิดตลาดนัดบ้านน้องโกนคนไปบ่พ่อ
บ้านไหนครับ
บ้านน้องโกนคนไปบ่
มีอยู่ครับ ไปอยู่
ผมซื้อที่ไว้20 ไร่
เจ้านายมีเงินหลายไหม
บ่สิไว้เอาหันหน้าพ่อเอ็ดได้เพิ่งผมสิปล่อยเฮ็ดเป็นตลาดนัดให้จอดรถข้างดีคนไปได้ไปบ่
ครับผมดีมากครับมงหันดีมากครับ
แต่ว่าให้เขาฟรีเดี๋ยวคนนี้ขาเก็บเงินเพราะว่ามีคนเบิ่ง
ครับผมครับผมครับ
<laughs> ลาบแล้วลาบแล้วเฮ็ดไปมันเมื่อย หันไปทางพูนมันยากครับมันมีด่านหลายหันทางนี่มันมีด่าน <laughs> สวัสดีครับพ่อ บ่ได้ตัวครับมาเบิ่งควายตัวละ
เสียงออกมาติ
ไปเสียงไปหากินทางใช้วันมันนี่ไปถ่ายรูปกับ FC แล้ววะ
มาแม่ควายผู้ใดมาลงแม่ ควาด โอ้นั่นไปทุนตัวของพ่อเยี่ยม
จะบาทอะไรตัวนี้
13,500ครับ
เอาตัวเดียวหาพันเถอะนะทั้งนี้เดี๋ยว
ครับ
อันนั้นหา15,000
ตัวละ15,000พอนะได้ยินว่าหรอวะ
ตัวนี้ห้องไว้13,000
นี่13,500ครับ
มันถือยังไงบ่ครับตรงสิ
ไงต้อย
แมนบ่
ขายเป็นแสนบุญนี้
โอ้แมนเขาขายเป็นแสนเลย
แม่มันติดทองแล้วตรวจทองพันเขาก็ลูกมันไปขายเขาเอาแต่แม่มันไปแต่ขายกล้วยทองเลย
อันนี้สำนักขอสิงมันนี่ครับ
ก็ รอกันครับ
รอกันเนาะเอาเบอร์ติดต่อนะครับ
061ครับ
061
591
591
8239
8239เนาะน้องเอ็มเนาะ ไปขึ้นคุณเราเด้อ
จะได้ไปขึ้นคู่น้ำไม้เสียง
ได้ขายดีวันนี้เราไปถ่ายรูปอยู่ชัยวัฒน์หนึ่งแล้วขายดีเราไปสามเมียเราได้เหลือตัวเดียวนี่ถึงหมดแล้ว วันนี้ขายดี อันนี้
กินยาลูกจะใส่ใจ
มีเจ้าของมันนะครับทั้งนี้ จะบาทเนาะครับคุณแม่ไม่รู้คนนี้ หา15เอามาคมเดียวนั้นวะแม่
เอามาสามจ้ะ
เหลือคมเดียว
กับแม่สาวนั่น
อันนี้55,000 บาทลูกตัวผูเนาะ แม่ทองว่าง อันนี้ แม่สาว จะบาทครับตัวนี้
47จ้ะ
เอา47เนาะมีเบอร์ติดต่อป่ะเนาะครับ
087
087
990
990
5629
5629ซื้อยังครับผม
ต๋อมจ้ะ
พี่ตอมเนาะเอาขอบคุณครับเอาพี่น้องครับเดี๋ยวผมขอจะถ่ายคลิปแค่นี้ก่อนเนาะมื้อนี้เนาะเพราะว่า กระโดนแล้วพี่น้องครับนะครับมื้อนี้มาเล่นซื้อครับผู้ใดสนใจอยากจะ ซื้อ CK Ford มีครับผมขายส่งฮอดหน้าบ้านครับ390 บาทพร้อมส่งถึงปลายทางครับผู้ใดสนใจกับผมเบอร์ 0813547077 ครับพี่น้องครับ เอาสำหรับวันนี้สวัสดีครับ